สวัสดีครับอยู่กับช่องขี้เมาทำกับข้าวไม่เป็นเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับเช้าวันใหม่นะครับ เช้าวันใหม่กับงานที่เดิมนะครับวันนี้ เราก็ยังคงทำงานกันต่อไปนะครับ อยู่กับพวกเราทีมงานวงตะวันดินด่วนนะครับ ท่านใดสนใจติดต่องานเข้ามาได้เลยนะครับราคาคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับอัปเดตให้ชมปันกันไปเรื่อยๆนะครับ อยู่กับ ซูมิติโมกับโคมัสุนะครับ สองคัน ช่วยกันงานจะได้เสร็จ เร็วขึ้นนะครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีนะครับ อัปเดตกันให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับสระนี้ ไปครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีนะครับ ในระหว่างที่เรารอแมคโครปรับแต่งอยู่นะครับเรามาดูกันว่าพวกเขาทำอะไรกันนะครับ คุณพี่ครับพี่ทำอะไรครับ กำลังทำอะไรกันครับ <laughs> นี่นะครับ งานเสริมระหว่างรอแมคโครนะครับเราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กันทุกๆคนนะครับ เจอดินมันติดกระบะนะครับก็ต้องแซะต้องแงะออกกันนะครับ อัปเดตผลงานให้ชมกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ รู้สึกว่า จะสลับตำแหน่งกันอยู่นะครับ ต้องให้มือดีมาเก็บนะครับ เก็บขอบนะครับ ส่วนอีกคันก็ไปตักนะครับเจอน้ำแล้วนะครับ โน่นนะครับ เจ้าของบอกว่าขุด จนกว่าจะเจอน้ำนะครับ ประมาณ4 เมตร 5 เมตรเจอแล้วนะครับ นี่นะครับ ต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกทีนะครับ